ลัคนาราศีมังกรในช่วงไตรมาสแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนเนี่ย แอดมินว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ชีวิตใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆที่เปิดกว้างขึ้นและมองเห็นช่องทางต่างๆมากขึ้น เพื่อนำพาไปสู่ความสำเร็จเป็นอย่างดี แม้ว่าในเดือนมกราคมนะคะ มันอาจจะยังมีเรื่องของความขลุกขลักอยู่บ้าง แต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย แอดมินมองเลยว่ามังกรผงาดฟ้าสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ฟังและวางแผนเตรียมรับมือกับเรื่องราวที่มันอาจจะขลุกขลักหรือว่ามีปัญหา แล้วก็เตรียมรับมือกับความสำเร็จที่จะเข้ามา มังกรเฮงปังดังเด่นในไตรมาสแรกแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังดวงดาวของชาวมังกรในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กัน ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนเรื่องลัคนามังกรเนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่เคยผูกดวงหาลัคนาเลยอะ ลองเสิร์ชคำว่าผูกดวงหาลัคนานะคะ มันจะมีเว็บขึ้นมาให้คุณผูกดวง กรอกวันเดือนเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดเว็บจะคำนวณมาให้นะคะ แต่ถ้าทราบเวลาคร่าวๆ เจ็ดโมงกว่า แปดโมงกว่า เก้าโมงกว่า จะลองเทียบตารางที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องก็ได้นะคะ แต่ต้องยอมรับความคลาดเคลื่อนหรือว่าการได้มาสำหรับลัคนาในตารางที่แอดมินทิ้งไว้ให้เนี่ย คุณจะต้องสอบลัคนาด้วยตัวเองด้วยการฟังคลิปย้อนกลับไป หรือว่าฟังคลิปในลัคนาที่หามาได้นั่นน่ะ แล้วดูว่ามันตรงกับตัวเองไหม เลือกที่มันตรงกับตัวเอง มีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่มันตรงกับตัวเอง การสูญเสียใหญ่ๆ หรือว่าการได้โชคลาภใหญ่ๆนะคะ ไม่ใช่เลือกที่ดี หรือว่าทำนายแล้วโห ลัคนานี้ดีมาก อันนั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ตรง แต่ถ้าว่าฟังเท่าไหร่แล้วมันไม่ตรงกับลัคนาที่หามาได้ในตารางเลย ลองขยับเลื่อนเวลาดู ตามความน่าจะเป็นนะคะ ลัคนามันก็จะมีอยู่แค่นั้นแหละ ลองขยับไปขยับมาดูว่าอันไหนมันตรงกับเรานะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ชื่อช่องเลย แอดมินพูดเร็วไปบ้างช้าไปบ้างเข้าไปที่การปรับตั้งค่ารูปฟันเฟืองค่ะ กดเลือกความเร็วเลือกระดับความเร็วขึ้นลงช้าลงฟังตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ ลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณอยู่ในเรือนตัวเองนะคะ เรียกว่า ความมั่นอกมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งเนี่ย ยังไม่ไปไหน เพราะว่าพระเสาร์จะสถิตอยู่ตรงนี้ สอง ปี ปีที่แล้ว หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ปีนี้อีกปีหนึ่ง ส่งผลดีให้กับคุณอย่างมากมายเลย ไม่ว่าคุณจะพบเรื่องราวลำบากอะไร แต่ว่าถ้าดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณเป็นอย่างเนี้ย ชาวมังกรจะยังแข็งแกร่งอยู่ ยกเว้นในกรณีที่ดาวพระเสาร์เป็นกาลีจรในทางทักษะนะคะ ก็ ถามว่ามันจะไม่ดีไปเลยไหม ก็ไม่นะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณเสียเซลล์ไม่ได้ การที่ดาวพระเสาร์เป็นกาลีจรเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของการได้รับโชค การได้รับอะไรบางอย่างที่ขึ้นไม่สุดเหมือนกับมังกรคนอื่นๆเขา หรือว่ามีอุปสรรคในการ ได้มาที่ยากลำบากนะคะ ก็ทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่ถามว่าจะทราบได้ยังไงว่ากาลีจรหรือสีจรจะหาได้ยังไง ก็คลิกไปที่ลิงก์ใต้ชื่อช่องนั่นแหละค่ะ แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้เต็มเลย ลองไปศึกษาแล้วลองไปอ่านดูจะได้ทราบว่าในปีนี้ดาวไหนเป็นสีจร อำนวยโชค อำนวยผลให้คุณ ดาวไหนเป็นกาลีจรจะสร้างปัญหาและอุปสรรคให้คุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะมักจะถามแอดมินเสมอว่าเมื่อไหร่จะสบายกับเขาบ้าง แอดมินอยากจะบอกว่าเพราะความที่คุณมีดาวตนุลักษ์เป็นดาวเสาร์ทำให้กว่าคุณจะสบายเนี่ยมันนานกว่าคนอื่นเขา ส่วนมากก็จะเข้ารูปเข้ารอยประมาณอายุ ห้าสิบ บวกไปแล้วนะคะ พระเสาร์เดินช้า แต่เวลาเขาให้คุณเนี่ยแอดบอกเลยว่าเขาให้คุณคุณเต็มที่ ในเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่สามธันวาคม คือย้อนไปตั้งแต่วันที่สามธันวาเนี่ย ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรในเรือนวินาศนะคะ คุมยาวมาถึงปีใหม่ ชาวลัคนามังกรคุณมีแนวโน้มที่จะได้พบกับเรื่องราวแบบฉับพลันทันทีเกี่ยวกับเรื่องของงาน บางคนเจอตั้งแต่พฤศจิกายน หรือบางคนเจอตั้งแต่ธันวาแล้วนะคะ บางคนได้งานใหม่ๆ ได้งานเพิ่มขึ้น ได้เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัว บางคนพบช่องทางใหม่ อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาได้เอง คือมันพลิกผันน่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอกาสหรือว่าความพลิกผันเนี่ยทำให้รู้สึกแบบ กังวลนะ แอดมินบอกเลยว่า กังวลหรือว่ารู้สึกไม่ดี แอดมินบอกเลยว่าให้ทำความเข้าใจกับสิ่งใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แอดมองว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสใหม่ โอกาสที่คุณจะเปลี่ยนมุมมองนะคะ โอกาสที่คุณจะออกจาก safe zone บางคนมีโอกาสจบกับงานเก่าแบบทันทีทันใดอยู่ดีๆก็จบเลยถามว่ายากลำบากไหม ก็มันก็ยากลำบากอยู่ที่พระศุกร์เป็นมหาจักรอะ มันต้องเหนื่อยต้องยาก มันต้องลำบาก มันต้องตกอกตกใจนะคะ แต่มันจะมีเรื่องของความ ความเพียรพยายาม และการต่อสู้อย่างถึงพริกถึงขิงแน่นอน เพราะว่าดาวอังคารกุมร่วมอยู่ตรงนั้น ผลสุดท้ายที่ปลายทางเนี่ย แอดมินบอกเลยว่าจุดเปลี่ยนของคุณในทั้งในครั้งนี้จะมีคนคอยส่งเสริมให้คุณเปลี่ยนผ่าน หรือว่า ถ้าพูดกันแบบ จะบอกว่างมงายมันก็ไม่ได้ เพราะพฤหัสก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ ในทางโหราศาสตร์จะมาพูดเรื่องงมงายเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสถิติแอดมินไม่ได้นั่งทางไหน ครูบาอาจารย์บันทึกไว้เป็นหลักเป็นฐานว่ามันจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคอยช่วยเหลืออยู่ และแถมดาวพฤหัสบดีเนี่ยนั่งทับอยู่ในเรือนการเงิน คือนั่งกันแบบเอกอักกันเลยทีเดียว คือมันจะต้องได้อะไรมาได้เงินทองอะไรมาในระยะนี้ ส่วนดาวศุกร์นะคะ ที่ไปสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ย นอกจากส่งผลในเรื่องของความฉับพลันทันใด ในแบบที่แอดมินบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายบ้านย้ายงาน เปลี่ยนแปลงบ้านเปลี่ยนแปลงงานยังคงส่งอิทธิพลให้ส่งอิทธิพลให้คุณมีความมุมานะและเพียรพยายามด้วย อย่างที่แอดมินบอกว่าดาวอังคารเนี่ยมันโดดเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความสำเร็จของคุณ ประตูบานหนึ่งปิด หน้าต่างบานหนึ่งเปิด คุณพร้อมจะกระโดดไปกับดาวโชคลาภของคุณไหมคะ เพราะเดี๋ยวดาวอังคารจะเข้าเป็นมหาอุดในเดือนกุมภาพันธ์ ดึงและความที่ดาวศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ย แม้จะลำบากยากเย็นน่ะ แต่ดึงให้ดาวโชคลาภโดดเด่นขึ้นมาด้วย คุณต้องบุกบั่นน่ะ คุณต้องสู้ คุณต้องฝ่าฟันน่ะ รับรองว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสบายกายสบายตัวแน่นอน มันอาจจะวิตกกังวลในช่วงแรกของการเปลี่ยนผ่าน ในช่วงแรกของการที่มีอะไรแบบฉับพลันทันทีตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ทันนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเชื่อแอดมินเลย ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนมกราคม แอดบอกเลยว่าเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ ตอนนี้คุณคิดอะไรหรือหยิบจับอะไรขึ้นมาแนวโน้มได้เงินทองและความสำเร็จเข้ามาแต่ในเดือนมกราคมมันยังมีรายจ่ายอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนตลอดปีที่ผ่านมานั่นเอง เพราะว่าพระราหูในภพเรือนนี้ ในภพเรือนปุตตะเนี่ยมันหมายถึงการใช้จ่ายไปเพื่อการลงทุน มันหมายถึงการใช้จ่ายเพราะว่าพระราหูอยู่ในตำแหน่งค้นทรัพย์ มันจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองให้บุตรหลาน หรือว่าซื้อข้าวซื้อของอะไรนั่นแหละ หรือว่าลงทุนกับสิ่งใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการขยับขยายซ่อมแซมบ้านเรือน หรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางแบบด่วนๆที่ไม่ได้เตรียมอกเตรียมใจเตรียมตัวใดๆ ก็เกิดขึ้นมาได้นะคะ ก็ เรื่องของ การระมัดระวังก็จะมีเรื่องการระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ญาติผู้ใหญ่ การเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่า ความเป็นพิษของผู้ใหญ่ในที่ทำงาน มีคนมีผู้ใหญ่กว่าอาวุโสกว่าจับผิดอะไรในทำนองเนี้ยมันก็มีอะนะคะ บุตรหลานบริวารระวังจะสร้างความเดือดร้อนเสียเงินเสียทองให้ เพราะว่ามันมีดาวพระเกตเป็นตัวแปรเข้าไปกลุ่มร่วมกับดาวพระราหูในภพเรือนปุตตะในเดือนมกราคมนี้ด้วยค่ะ สำหรับความรักเนาะ คนโสดมีโอกาสจะได้พบกับคนรักที่เป็นชาวต่างประเทศ หรือคนคุยกันที่เป็นชาวต่างประเทศ หรือคนคุยกันที่อยู่ไกลอะน่ะนะคะ เข้ามาสนใจเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ บางคนก็จะพบแบบว่าครอบครัวแนะนำเพื่อนฝูงแนะนำส่วนคนมีคู่ระมัดระวังการขัดแย้งกันทางคำพูดในหลายๆอย่างนะคะ ทัศนคติอาจจะไม่ค่อยตรงกัน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันมานานแล้วคุณจะรู้สึกว่าพูดไปก็ใช่ที่ก็เงียบๆไปซะมันก็จะไม่มีอะไรนะคะ ต่อให้ดวงชะตามันแบบว่าไม่อยากจะประนีประนอมอะไร เพราะดาวมรณะเข้าสู่เรือนตัวเองในเดือนนี้ มันอุดอึดอัดขัดข้องใจอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงในการที่จะทำความเข้าใจในดาวที่เข้าสู่เรือนตัวเองแบบนี้ เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ในเดือนกุมภาพันธ์เจ้าชะตาจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานการนะคะ มันจะมีเหมือนแบบว่ามีเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประเดประดังเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว เรื่องของหน้าที่การงาน คือเข้ามาวุ่นวายกับตัวเจ้าชะตา เรื่องของความรัก เรื่องของผู้อาวุโส คนมีอำนาจกว่า เรื่องของคนที่เคยให้ความช่วยเหลือนะคะ มันจะมีเรื่องราวให้คุณคิดเยอะมากในเดือนนี้ ถามว่าแอดมินบอกแบบนี้ได้ยังไง สังเกตไปเลยค่ะ ในเดือนในเรือนมังกรนั้นมีดาวมากมายเข้าไปสถิตอยู่ในนั้น ดาวไหนเข้าไปมากในเดือนไหนแสดงว่าเรือนนั้นมีความยุ่งยากหรือว่ามีเรื่องเข้ามาหามาก ในเดือนกุมภาพันธ์ เรือนตัวเอง เรื่องของตัวเองนะคะ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องรอบตัวอย่างที่แอดมินบอกมันมีเรื่องเข้ามาหามาก มีความหงุดหงิดมีความวุ่นวายใจอยู่ในนั้น แต่ว่าแต่ว่านะคะดาวอังคารของคุณได้ตำแหน่งมหาอุด นั่นหมายถึงดาวอังคารส่งอิทธิพลในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จของคุณ ให้คุณอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวมั่นคงนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจว่าจะลงหลักปักฐาน มีความมั่นอกมั่นใจว่าจะต่อสู้และมหาอุดมันเป็นเรื่องของความสูงส่งในดวงชะตา เป็นเรื่องของโชคลาภในดวงชะตา และแน่นอนว่าพระอังคารคือ ความสู้ไม่ถอยนั่นเอง ความกล้าแข็งขยัน ความนักเลงไง ตรงไปตรงมา ต่อยมาต่อยกลับ ไฟมาไฟแรงกลับนะคะ แล้วยิ่งเป็นอุดด้วยบอกเลยว่าพระอังคารในเดือนนี้จะพาชาวมังกรโลดแล่น ฟันฝ่า และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนดาวศุกร์ที่เข้าสู่ภพเรือนนี้นะคะ มันหมายถึงว่าหน้าที่การงานในเดือนนี้ของคุณอ่ะ มันยุ่ง แต่คุณสู้ไง สู้เพราะพระอังคาร มันยุ่งจนกระทั่งเข้ามาพัวพันเวลาชีวิตของคุณเกือบทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันจะมีทั้งงานเก่าและงานเสริมที่คุณหาเพิ่มมา แอดมองว่าในระยะเวลานี้จะต้องแบ่งแยกให้ดี เพราะมันมองแล้วแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน มีเรื่องยุ่งวุ่นวาย มีเรื่องให้ขบคิดอยู่ในหัวสมองของชาวมังกรตลอดเดือนกุมภาพันธ์ มันซับซ้อนด้วยนะคะ ต้องแยกแยะให้ดี ถ้าคุณทำได้ มีสติหรือว่ามีความใจเย็นลงหน่อย เรียบเรียงความคิดให้ดี รับรองว่ามันตกผลึก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะมุ่งหน้าไปในทิศทางใด อย่าคิดอะไรพร้อมๆกัน ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่า ตัวเองคิดมากแล้ว ขอให้หยุดคิดแล้วก็ผ่อนคลาย แล้วค่อยกลับมาคิดใหม่ วางทุกสิ่งทุกอย่างเรียงให้เป็นหน้ากระดานเลยเพื่อที่จะมองเห็นต้นเหตุแห่งปัญหา เห็นทางแก้ไขปัญหา เห็นว่าทำอะไรจึงเกิดปัญหา เพราะว่าดาวอังคารเปิดทางสำหรับความสำเร็จให้คุณอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินน่ะ มันมีดาวมรณะและดาวพฤหัสเข้ามาร่วมด้วย แอดมินบอกเลยว่าเงินทองที่จะหามาได้ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นน่ะ จะหาเข้ามาแบบ ได้เยอะอะ ได้ประสบความสำเร็จ คือหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นดาวมรณะนะ แอดมิน แอดมินบอกมาหลายเดือนแล้วไงว่าถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียล ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของมรณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการช่วยชีวิต เกี่ยวกับเรื่องของเวชภัณฑ์ เกี่ยวกับเรื่องของการบูรณะซ่อมแซม การรีโนเวท เกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศทั้งหมด ไม่ว่าจะที่ทำงานเป็นของชาวต่างประเทศ หรือว่ามีเป็นบริษัทต่างชาติ อะไรในทำนองนี้รุ่งเรือง เฟื่องฟู เงินทองแบบประสบความสำเร็จอะค่ะ นะคะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะมองหารายได้เสริมอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆ บอกเลยว่าในเดือนนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ในส่วนของดาวพุธที่เดินทางเข้ามากลุ่มร่วมอยู่ในภพเรือนคุณเนี่ย แอดมินเลยมองว่ามันสอดคล้องกับพระอังคาร ดาวพุธจะส่งอิทธิพลให้คุณมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำราชการมีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนช่วยเหลือให้คุณได้ ประสบความสำเร็จขึ้นไปสูงขึ้น คนที่จะเรียนต่อ จะไปต่างประเทศ จะสอบแข่งขัน ดาวพุธเข้าสถิตในเรือนตัวเอง พุธเป็นเจ้าเรือนสุภะ มันหมายถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ไป คนที่อยู่ต่างประเทศ คุณจะโชคดีเฮงเฮงปังปังทั่วหน้า นับตั้งแต่กุมภาพันธ์เลย ก็ ดูนะคะ พุธเป็นทักษาจรในกาลีไหม ทำไมมันยากลำบากกว่าที่จะได้อย่างแอดมินบอกนะคะ เพราะว่าดาวพุธนั้นก็มีอีกสถานะหนึ่ง ถ้ามันเป็นดาวกาลีเมื่อไหร่อะ สถานะของความเป็นอุปสรรคมันก็จะเกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย แอดบอกแล้วว่ามันเป็นเดือนที่เปลี่ยนแปลงมากมายสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่ว่าจะดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินเข้าไปสู่ในภพเรือนพันธุ ก็แนะนำว่านับตั้งแต่นี้นะคะ เป็นอีกปีๆที่ดาวราหูสถิตอยู่ตรงนี้ เจ้าชะตาจะแข็งแกร่งในเรื่องของการหาเงินหารายได้ คุณจะมีเจตนารมณ์ชัดเจนอะ ไม่ว่าคุณจะเอื่อยมาตามพระเสาร์มากแค่ไหน แต่ในเดือนในตั้งนับตั้งแต่ราหูเนี่ย กุมเข้าไปสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ย รับรองเลยว่าคุณจะมีเจตนารมณ์ในการชัดเจนว่าจะต้องการให้ครอบครัวของคุณมีหลักมีฐานมีปึกมีแผ่น คุณจะต้องมีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้านมีที่ดินมีอาคารร้านค้านะคะ ชาว ชาวมังกรบางคนเนี่ยอาจจะได้งานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของบัญชี เรื่องของเงินทอง เรื่องของรถ เรื่องของการเป็นตัวแทนขาย หรือบางคนก็จะได้รับผลประโยชน์จากญาติสนิทพี่น้องครอบครัว หรือคุณบางคนก็จะมีการริเริ่มธุรกิจอะไร บางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ เปิดกิจการที่บ้านทำงานร่วมกัน ดาวราหูเนี่ยพลิกชีวิต ดาวราหูเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแน่นอนในเดือนมีนาคม นะคะ ในเรื่องความรู้สึกนึกคิดหรือว่าตัวตนของคุณเนี่ย แม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งเพราะว่าดาวตัวเองเป็นเกษตราธิบดี แต่ในเดือนมีนาคมคุณจะรู้สึกเหมือนกับยังไม่ได้อย่างใจ หรือว่าเรื่องบางเรื่องมันยังไม่ลงตัว เหมือนมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอย และความเป็น มหาอุดของดาวอังคารในเดือนนี้นะคะ ก็ส่งผลให้คุณเนี่ย เหมือนแบบยังสู้ไม่ถอย เพราะว่าดาวอังคารยังไม่ได้ย้ายออกไปไง และเมื่อ เมื่อดาวอังคารยังคงมีความเป็นอุดอยู่ในเรือนตัวเอง นั่นหมายถึงว่าเรื่องของการเงินการทอง หรือว่าโชคลาภความสำเร็จอะไรค่อนข้างดีนะคะ มันมีแนวโน้มไปสอดคล้องกับดาวราหูที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ ก็มีความมั่นคง มีความสุขนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คิดเห็นอะไรแล้วก็มองเห็นช่องทางที่จะได้เงินได้ทอง เวลาคุณหยิบจับอะไร คิดจะเรียนรู้อะไรคุณจะนำมันมาใช้และประสบความสำเร็จเสมอนะคะ ในแบบที่มังกรจะได้รับ ในเดือนเมษายนนี้เลย ที่สำคัญนะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ย คุณจะได้รับการสนับสนุนหรือว่าคนเบื้องหลังจะให้ ความช่วยเหลือ ญาติสนิทพี่น้องมิตรสหาย หรือแม้แต่ คนที่เคยเป็นอริกันยังเหมือนกับกลับมาเป็น กลับมาช่วยเหลือได้หรือว่าคลายความเป็นอริ คลายความเป็นศัตรูนะคะ หรือต่อให้คุณมีศัตรูคุณก็เอาชนะศัตรูได้ในเดือนเมษายน เรื่องของรายได้พิเศษเนี่ยมันจะเข้ามาเรื่อยๆด้วย มันเป็นรายได้พิเศษที่แอดมินมองเลยว่ามันจะมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณ มันจะมาจากความสามารถพิเศษที่คุณมี แล้วก็มันจะมี เหมือนแบบว่ามีโชคเสมอในการหยิบจับอะไรอ่ะ คือมันมองเห็นได้เลยว่าคำว่าลาภลอยอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าอยู่ดีๆได้เงินนะคะ มันหมายถึงว่าคุณใช้ความสามารถพิเศษของคุณตรงนี้ ไปทำอะไรก็ตาม แล้วคุณประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย การติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูง ดีถึงดีมากๆ เพียงแต่ว่ายังต้องระมัดระวัง เพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั่นน่ะ คือดาวแห่งเจ้าเรือนการติดต่อสื่อสารเนี่ยน่ะ เขามาจากภพวินาศด้วย ถามว่าระวังอะไร ระวังเรื่องคำพูดคำจา ระวังแยกแยะผู้คนที่เข้ามาหาคุณดีร้ายต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ในเรือนสหัชชะเนี่ยมันมีดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าไปกลุ่มร่วมด้วยก็คือดาวพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นการติดต่ออะไรต่างๆ แอดมิน เลยมองว่าขอให้เป็นในเรื่องที่เอ็นเอียงไปในทางมรณะเลย มรณะคืออะไร มรณะคือ ทางที่สัมพันธ์กับการต่างประเทศ ทางที่ไปสัมพันธ์กับทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก ขอให้มันไปสัมพันธ์กับเรื่องพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการเป็นทนายความ การกฎหมายอะไรต่างๆ ที่มันไม่ใช่ภาษา คือทนายความมันก็เป็นอีกภาษาหนึ่งไง แอดมองว่ามันคือภาษาต่างประเทศเหมือนกัน หรือจะไปค้าขายจะโฆษณาจะเป็นยูทูบเบอร์ เป็นเฟซบุ๊ก ทำเฟซบุ๊ก ทำเพจเฟซบุ๊ก ทำ อะไรต่างๆ ทำ TikTok ทำอะไรก็ขอให้ทำจริงจังแล้วรับรองเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คนที่อยู่ต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จและปังอยู่ละ ปังอยู่แล้ว แต่แอดมินอยากเพิ่มเติมว่าให้ไปสนใจในงานจำพวกที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ งานจำพวกที่แบบว่าต้องคิดต้องวางแผนหรืออยู่เบื้องหลังไม่ได้ออกนอกหน้าไม่ได้ออกไปทำอะไรกับเขา เป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นฝ่ายวางแผนนี่ก็ได้ หรือชาวมังกรบางคนอาจจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์อะไรก็ได้นะคะ ในกรณีที่ดาวพฤหัสเป็นวินาศอย่างเงี้ยเนี่ย คือบางคนอาจจะเคยไปเรียนแล้วรู้สึกว่าเรียนไม่สำเร็จ อยากไปเรียนแต่เรียนไม่สำเร็จ อาจจะเป็นเพราะดาวเกตของคุณไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาดาวพฤหัสไม่ได้กุมลัคไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาดาวมฤตยู คือไม่สามารถไปเรียนลึกๆได้ แต่แอดมินก็มองว่าคุณไปเรียนไพ่เรียนพยากรณ์อะไรก็ได้ ที่มันเป็นในระดับที่ดาวจรของคุณส่งผลไปถึงอย่างเนี้ย รับรองเลยว่าคุณทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ เพราะเหล่านี้คือวิชามรณะทั้งสิ้นนะคะ เมื่อคุณไปเรียนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดี รีบคว้าไว้ในตอนที่ดาววินาศเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ แล้วก็เรียนให้มันสำเร็จที่ไวที่สุดก็คือพวกทำนายไพ่ทำนายอะไรพวกนี้ทำได้นะคะ ในเดือนเมษายน อันนี้เรียกว่าปังโด่งดังและมีเครดิตเลยล่ะ เดือนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณแน่นอนมันยังแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่าพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเชื่อว่ามังกรท่องได้และ พระเสาร์อยู่ตรงนี้ตั้งสองปี คุณก็ยังคงมีความแข็งแกร่งมั่นอกมั่นใจสู้ไม่ถอยในเรื่องของการหาเงินหาทองไม่รู้ไปเอาพลังมาจากไหนอาจจะพลังจากทั้งดาวพระอังคารพลังจากดาวพระเสาร์ส่งให้และพลังจากดาวพระพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในเรือนตนเองแล้วก็ ในขณะที่พฤหัสบดีอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะส่งผลไปถึงเรือน อริและเรือนกัมมะของคุณด้วยนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยดาวพฤหัสจะคุ้มครองดวงชะตาคุณหน้าที่การงานดาวพฤหัสก็จะส่งเสริมคุณเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้แอดมินบอกเลยว่ามันได้มาด้วยดาวพฤหัสแล้วพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสื่อสารนะคะเป็นดาวที่คุณจะต้องออกไปพบปะเพื่อนฝูงไปฟังข่าวไปติดตามข่าวไปติดต่อไปสมาคมเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจานะคะแล้วที่สำคัญมันจะมาทางญาติมิตรเพื่อนสนิทนำเข้ามาให้พฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแน่นอน เป็นเกษตราธิบดีเพื่อนฝูงหรือสังคมในตอนนี้อำนวยโชคอำนวยประโยชน์ให้คุณแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแฝงเรือนด้วยเนี่ย มาอยู่ภพเรือนนี้เนี่ยแอดมินก็บอกไปแล้วว่าจะต้องแยกแยะเพื่อนฝูงให้ดีว่าคนไหนคุณพึ่งพาได้คนไหนที่คุณต้องระมัดระวังนะคะก็ คุณจะคุณจะสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยคนพวกเนี้ยช่วยเหลือคุณ สำหรับดาวราหูนะคะที่ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุนะคะแอดก็มองแล้วก็บอกไปตั้งแต่เดือนก่อนนะคะหมายถึงบอกไปตั้งแต่เดือนมีนาแล้วว่ามันไม่ได้มีข้อเสียหายอะไร ในเดือนเมษายนเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่า จริงๆแล้วชาวมังกรนะก็เป็นเพื่อนกับราหูแอดพูดซ้ำอีกครั้งก็ได้นะคะและการที่ราหูในภพนี้ตั้งฉากกับตัวตนคุณก็จะส่งผลดีในเรื่องของบ้านช่องเงินทองความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นในเดือนเมษายนนี้ก็ยิ่งมากขึ้นบ้านช่องก็เหมือนกับปรับปรุงและพัฒนาแล้วมันก็ดีมากขึ้นด้วยนะคะเจ้าชะตาจะรักบ้านรักครอบครัวมากขึ้นเงินทองที่หามาได้ก็เอามาทำเกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องมีแนวโน้มที่จะไปเกี่ยวพันกับธุรกิจการจัดสรรที่ดินหรือว่าใช้ที่ดินทรัพย์สินหลักทรัพย์ต่างๆพวกนี้นะคะหาประโยชน์หรือร่วมลงทุนกับญาติมิตรสนิทเพื่อนฝูงสนิทนะคะดาวพระราหูอยู่ตรงนี้ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกรแน่นอนในเรื่องของเงินทองในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับล็อกสเปคในเรื่องของความสำเร็จมาเลย ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงที่แอดมินทำนายมาในกรณีที่ดอกบอกว่าดีเนี่ย ถามแอดมินว่ามันดีมากดีน้อยเนี่ยบอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ไปดูดาวดวงพื้นดวงของคุณพื้นดวงเกิดของคุณนะคะ แอดมินทำนายเป็นดาวรวมทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับดาวพื้นดวงเกิดของคุณ และยังไปพ่วงกับทักษะจรด้วย ที่จะชี้ดีร้ายในดาวของคุณ ในดาวจรของคุณนะคะ ก็อยากให้รู้จักทักษะจร ลองเข้าไปในลิงก์ที่แอดทิ้งไว้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ เข้าไปลองหาดูไม่ยากหรอกง่ายๆเลยนะคะ ก็แอดมินเอาใจช่วยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะพบกับความสุขความเจริญ ก้าวข้ามอุปสรรค แล้วก็เกิดใหม่ กางปีกและเหินฟ้าไป พร้อมกับความสำเร็จนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ